สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จัดมาเป็นที่เรียบร้อยสระน้ำนะครับสำหรับช่วงสงกรานต์ นะครับ ตัวนี้ได้มาในราคา เก้าร้อยกว่าบาทนะครับ เก็บโค้ด ส่วนลดของ Shopee นะครับลดไปเป็นพันเลย นะครับ ตัวนี้ขนาดความยาวมัน สาม เมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบนะครับ ความสูงอยู่ที่ ห้าสิบเซนนะครับ ตัวนี้เป็นแผ่น PVC นะครับ เนี่ย แล้วก็จะมีแผ่นเหล็กแผ่นตัวพลาสติกอยู่ด้านในด้วยนะครับ ตัวนี้แล้วก็มีฉากกั้น ฉากตั้งตรงนี้ นะครับ จุดปล่อยน้ำ มีสองจุดนะครับ ฝั่งนู้นฝั่งนี้ด้วย นะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับ เก็บโค้ดช่วงผมเก็บตอนเดือนสาม สามเดือนสาม นะครับ ต่อไปก็จะเป็นสี่เดือนสี่ก็เข้าไปเก็บกันนะครับ เอามาให้เด็กๆมาเล่นกันนะครับ ตัวนี้เลย ประมาณนี้สามเมตร มันจะมีตัวเมตรห้าสิบ เมตรเจ็ดสิบ สองเมตร แล้วแต่ความยาวนะครับ แต่ว่าผมได้ส่วนลดมาประมาณพันกว่าบาท เลยมาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ เก็บส่วนลดแล้วก็ไปซื้อกัน ดู ใต้คลิปนะครับ ก็จะมีลิงก์เข้าไปที่ตัว สระน้ำตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ
เฮ้ยเลี้ยวก่อน เลี้ยวทำไปทางนี้นะ เฮ้ยมันหันมา ไปดีกว่า